วันนี้ฝนตกอารมณ์ดีพามาชมงานประจำวันกันหน่อยนะครับ อันนี้น้องนัทก็กำลังล้างช่วงล่างรถอยู่นะครับ เป็นการเปิดงานพ่นกันสนิม ที่เห็นสักครู่นี้พวกบังแคลงล้อยางอะไหล่อะไรพวกนี้ก็ถูกถอดออกมาล้างให้ด้วยนะครับ เวลาประกอบกลับไปจะได้สวยๆ เวลาช่วงล่างสวยแล้วยางอะไหล่ล้อรถทั้ง4ล้อก็ต้องสวยด้วย อันนี้ลายล้างก็จะยังไม่ถอดล้อนะครับ ก็เน้นล้างให้เกลี้ยงทั้งซอกนอกในด้านใต้ด้านข้างด้านบนคานซอกแชสซีแหนบเนิบทุกอย่างซอกกระบะ อันนี้เอาให้เกลี้ยงเลยจริงๆ แล้วเดี๋ยวค่อยไปถอดล้อก่อนที่จะพ่นนะครับ แล้วล้อค่อยกลิ้งไปล้างอีกทีหนึ่ง อย่างถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับ ก็จะมีน้องเขาล้างล้ออยู่ที่มุมซ้ายนะครับ อันนี้แค่ล้างเนี่ยก็ปาเข้าไปเป็นชั่วโมงละ ส่วนเรื่องของการพ่นนะครับ ก่อนพ่นเนี่ยก็จะทำการปรับสภาพผิวก็จะต้องแห้งนะครับ แล้วก็ตรวจสภาพความพร้อมทั้งเรื่องความสะอาด แล้วก็จุดต่างๆอีกทีหนึ่งก่อนที่จะพ่นจริงนะครับ โอเค วันนี้น้องๆโดนบังคับใส่แว่น safety ไปนะครับ ก็เรียบร้อยมากขึ้นนะครับ ช่วงล่างรถคันนี้เคยพ่นกันสนิมมาแล้วนะครับ สังเกตได้ที่หน้าแชสซีที่เรามองจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นเป็นหนาๆเลย แล้วเดิมทีรถคันนี้ก็พ่นสูตรโจตันมา แต่ถ้าสังเกตดูดีๆ ด้านใต้แชสซีไม่ได้พ่นมานะ คือลูกค้าเคยพ่นมา แต่เขาพ่นเฉพาะด้านข้างให้นะครับอ่ะนี่ก็ที่บอกไปว่าล้างล้อเนาะก็จะมีคนล้างล้อแยกต่างหากเลยนะครับ น้องนัทนี่ก็ล้างเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าล้างจากด้านใต้เสร็จต้องมาล้างจากด้านข้างแล้วก็ด้านบนชิ้นส่วนอีกทีหนึ่ง ส่วนลายขัดสีวันนี้มีขัดไฟหน้าครับ ขัดไฟหน้าแล้วก็ขัดเคลือบสี แล้วก็มีเคลือบแก้วอันนี้ก็คือน้องเขาก็ดูดฝุ่นเก็บซอกประตูแล้วเดี๋ยวเก็บโลโก้ตัวหนังสือรายละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวจะขัดสีเคลือบแก้ว ตรวจงานเรียบร้อยครับ แต่หน้าตาเละกันเลยทีเดียว ใครสนใจก็ทักมานะ